ทิศ ฉันเห็นผู้ชายสองสามคนวิ่งไปผ่านไปทางนี้บ้างมา เนี่ยสองสามคนวิ่งเนี่ยฉันฟันหวิดฟันหวิดไปเลยเนี่ย เห็นไหม เอ๊ะ ยังไงเว้ย
เป็นยังไงพี่
แต่ก็ฟังภาษาเราไม่รู้เรื่องมั้งเนี่ย
เขาฟังภาษาเราไม่รู้เรื่องก็แสดงว่า เขาต้องเป็นคนต่างชาติแน่ๆเลย
คนต่างชาติ
คนต่างชาติเฮ้ยดูรูปร่างพี่ว่าเขาอยู่ประเทศอะไรเนี่ย
เป็นลูกครึ่งไง
ใช่ฉันว่านะ
ต้องพูดภาษาปากีสถานมั้ง
พี่พูดได้เหรอ
อ้าวอยู่พัทยาเป็นกำลัง
ลองแสดงความสามารถเลย
Hello พี่เซอร์ Short time short time go to with me free breakfast แต่กับฉันแถมอาหารเช้านะ โอเค short time
ได้เรื่องไหม
อุ้ย
ตอบไหม
เขาไม่ยอมพูดเลยอะ
ไม่ยอมพูดเหรอ ลองพูดไปอีกสิ
ทำไงเขาก็ไม่พูด
ถามเขาดีๆอีกสักนิดนึงฉันว่ายังไงเขาต้องตอบแน่ๆพยายามอีกหน่อย เขามองแปลกๆนะพี่นะ เหมือนจะเข้าใจเลยอะ
เอ๊ะ โอ๊ยจะรู้เรื่องต้องใส่เป็นใบ้
เป็นใบ้เหรอ
ถ้าพูดไปแล้วคนน่ะ
ถ้าเกิดว่าเป็นใบ้เราต้องสื่อสารกับเขายังไงสื่อสารด้วยมือเหรอพี่
ภาษามือ
ฉันทำไม่ได้อะ
ฉันพูดได้ฉันเคยมีผัวเป็นใบ้
จริงเหรอ
โอ้ย ฉันมีผัวเก่ง
อ่ะลองซิลองซิ เฮ้ย รู้เรื่องแล้วรู้เรื่องแน่เลย
ไอ้เหี้ยยา โอ้เล็งกงเป๊ะเลยสันดาน
พี่ เหมือนเขาจะรู้เรื่องเลยนะ
เออเหมือนเขาจะรู้ว่าองค์หญิงลองไปคุยกับทิศนั้นดูสินี่นะไอ้คนนั้นน่ะ
อ๋อมีคนนู้นด้วยใช่ไหมเดี๋ยว
ไอ้คนที่รถอ่ะ
เออ พูดแบบเมื่อกี้เหรอพี่ ทำท่าทางแบ๊ะแบ๊ะแบ๊ะ ไม่น่าจะยาก
แล้วลำแล้ว สงสัยอยู่วัดหลวงพ่อโสธรมั้งน่ะลำเก่งจัง
แบ๊ะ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 
ทำขึ้นทำขึ้น ทำขึ้น
แบ๊ะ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  แบ๊ะ แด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 
อ้าว ไอ้นี่เห็นไม่ได้เลย
อะไรอ่ะ คือจะพูดอะไรหรือเปล่าเนี่ยน่ากลัว พี่
กู ทำให้จิ๊บหายทำเป็นหมาหิวน้ำข้าวเลย
พี่
ฮะ
ฉันว่าไอ้สองคนนี้นะเขาต้องฟังเรารู้เรื่อง
เสมอรู้เรื่องตะโกนต้นตีนในเฮียเนี่ย
ฉันก็คิดว่าอย่างนั้น ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันจะลองพูดดีๆ
เปล่าไข เออสาธุมึงทำยังไงให้ได้งั้นเจียว
ฉันว่าสองคนนี้มันต้องกวนประสาทเราเล่นแน่ๆเดี๋ยวฉันจะลองพูดดีๆมีคน
เออ เอาที่
นั่งอยู่ตรงเนี้ย เห็นผู้ชายสองสามคนวิ่งผ่านมาแถวนี้บ้างไหม ฉันจะพูดช้าๆฉันจะพูดครั้งสุดท้ายว่าคุณนั่งอยู่ตรงนี้เห็นผู้ชายสองสามคน วิ่งผ่านมาแถวนี้บ้างไหม ขำเหรอฉันไม่ใช่เพื่อนเล่นแกนะ ไม่รู้เหรอฮะว่าฉันเป็นใคร
งานนี้มีตบจูบตบจูบงานนี้ ไอ้คือเอา มีตบจูบตบจูบ ไม่พูดไม่จาตบจูบอย่างเดียว
ตายห่าแล้ว ตบจูบวะ ตบจูบ แม่ เอ้ย เฮ้ย ไอ้คนนั้น คนน้อย เฮ้ย